เอาไงดีอะจะช่วยเอาไงต่ออะ
พวกเราไปไหวแล้วมันใช้เวลาเดินทางนานไหม
อ๋อสองวันเลยเหรอพระเจ้า
ส่งมาแล้วสัมภาระไม่เตรียมมาเลย
สองวันนี้วันนี้ไม่ได้เตรียมมาเผื่อพวกเรากลับมาแค่วันนี้วันเดียวแล้วก็กลับบ้าน
เอางี้ไหม วันนี้เราหยุดก่อน เดี๋ยว เราค่อยว่ากันว่าจะไปที่ตอนไหนแล้วก็เตรียมของให้พร้อม
ไปแล้วพี่เรามันช่วย
เดี๋ยวผมช่วยอาสานำทางเองไหมพี่เราเดินตามมันไปเรื่อย
นี่ใกล้ถึงแล้วใช่ป่ะเล็ก
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวมันช่วยไกลไหม
มันช่วยทุกคนครับมันอาสาหิ้วกระเป๋าให้เองบอกพวกเราช้ามากพี่พี่ ผมรู้มันต้องคิดว่าพวกเราช้ามันก็เลยขอหิ้วกระเป๋าเองยายถือมันหิ้วเอง
ขอบคุณมากคุณช่วยขอบคุณมากครับไป มันบอกว่าทางมันแคบต้องเข้าไปคนเดียวแล้วก็สะดวกกว่าถ้าไปหลายคนมันจะอึดอัดแล้วก็ทำให้เดินทางช้าลง เอาไงเดียวเรานั่งรอนี่เหรอ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับเราสามคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย
ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย
แล้วก็ยังงงใช่ไหมคนที่สามคือใครพี่ไม่ใช่ต้นไม้ไม่ใช่น้องชายผมแต่เป็นคนโน้นทุกคน
เจ้าบุญช่วย
เจ้าบุญช่วยมากับเราด้วยทุกคน
วันนี้ ที่เราบอกกันไว้คือ พวกเราจะมาตามหาอัญมณีของเจ้ากอลัมที่มันซ่อนไว้
ใช่
ซึ่งวันนี้เจ้าบุญช่วยพาผมมาที่ถ้ำกอลัม
อาสาเป็นไกด์ใช่ปะ
ถ้ำกอลัมที่สองครับผมเคยมาแล้วก็ใหญ่นะแต่ว่ามันจะกลับมาดูอัญมณีที่เจ้ากอลัมซ่อนไว้เพราะว่า เหมือนกับว่าเจ้ากอลัมเนี่ยต้องการจะฮุบคนเดียว
ก็เป็นไปได้
ผมไม่รู้ว่าทำเพราะอะไร
ใช่
มันมีหน้าที่เฝ้าของมีค่าเฝ้าสมบัติแต่มันดันคิดไม่ซื่อ เจ้าตัวประหลาดก็เลยจะมาพาผมกับใหญ่มาด้วยเพื่อ เพื่อไม่ให้มันน่ะดูว่าเออดูมันมันน่าสงสัย
ใช่ แล้วยัง
มันไม่อยาก ไม่อยากให้ใครเข้าใจผิดว่ามันจะแอบเอาคนเดียวมันก็เลยพาเรามาด้วย
ใช่ ตัวประหลาดมันจะเอาความจริงไปบอกพระราชาเมืองลับแลว่าเจ้ากอลัมเป็นยังไงคิดดีไม่ดีพี่เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันมีความอะไรส่วนตัวกันหรือเปล่าระหว่างตัวประหลาดกับเจ้ากอลัมแต่ สิ่งที่ผมเชื่อคือตัวประหลาด หรือว่าเจ้าบุญช่วยอะผมว่ามันคิดได้นะคิดได้ที่จะไม่ทำเรื่องเลวร้ายหรือว่าเรื่องที่เป็นการแบบว่าโกหกป้ายสีคนนู้นคนนี้นะไม่ใช่นะทุกคนนะ เราก็เลยอยากจะมาด้วยแล้วก็อยากมาดูว่าอัญมณีที่เจ้าบุญช่วยพูดถึงอ่ะมันสวยแค่ไหนแล้วก็มันเป็นยังไงพี่
มัน
ชีวิตผมไม่เคยเจออัญมณี
เห็นเห็นเจ้าเจ้าบุญช่วยนะหรือเจ้าตัวประหลาดบอกว่า มีหลายสีหลายเม็ด ประมาณประมาณเนี้ยเม็ดหนึ่งประมาณนี้พี่แต่ผมอยากเห็นบ้างว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะไปดูกันว่า
ใช่
จะเจออัญมณีที่เจ้ากอลัมซ่อนมาหรือเปล่า
ใช่อย่างที่บอกครับ
เดินไปอีกประมาณสามสี่กิโลนะนะถึงเดินตามน้ำไปพี่
ถูกต้องงั้นเดี๋ยวเดินทางดีกว่าต้องช่วยก็นั่งรอนี่คือเรานั่งพักอยู่นะเราเดินมาได้พักใหญ่ๆแล้วเราคือถึงนั่งพักก็เปิดคลิปให้พี่ เอฟ ซี เพราะว่าเราไม่อยากเสียเวลา ระหว่างทางเปิดคลิปมาเสียเวลาแย่เลยก็เลยเดินทางมาก่อนเลย
ฟ้ามืดละ
ได้โอ้นี่ฟ้าขึ้นมาแล้วไม่รู้ฝนตกหรือเปล่าทุกคนโอเคงั้นเดินทางต่อทุกคนนะพักผ่อนกันเสร็จแล้วแล้วมันช่วยพอไหม
พร้อมไปเราไม่ฟังมันแล้วมันจะไปอย่างเดียวแล้ว
อืมพอ จะไปเดี๋ยวคนนะฝาก พี เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ทีแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V สอง ให้ทีนะครับผมพร้อมแล้วรับชมคลิปกันฮะทุกคนเริ่มสร้าง ไปแล้วพี่พี่เรามันช่วย
เดี๋ยวบุญช่วยอาสานำทางเองไหมพี่เราเดินตามมันไปเรื่อย
นี่ใกล้ถึงแล้วใช่ป่ะเล็ก
ไกลแล้วไกลแล้ว
เดี๋ยวมันช่วยไกลไหม
บอกตามมาไม่ต้องถาม
เหมือนมันกูดูเสือกไปเลยทีนี้ มันช่วยบอกเดินมาเดินมาอย่าถามเยอะเขาว่า ตรงนี้สวยมากทุกคน ป่าอุดมสมบูรณ์นะ
อย่าต้องปีนที่ตรงนี้ไม่ได้
ระวังนะจะมันช่วยระวังตก
ระวังเจ้าบุญช่วยระวังระวัง
อึ๊บอ่ะ
มันคล่องตัวมากเลย
โอ้คล่องกับเราเยอะทุกคน
ตามมา
โอ้มันไม่ลื่นเลยเหรอวะ สุดว่ะ มีรังแมงมุมเหรอ
ได้
เออกำลังไป
เร็ว
มีงานนี้ต้องมีเปียกไหมทุกคนดูทรงแล้ว
มันบอกให้ปีนหินตรงนี้ด้วย
ปีนเหรอ
นี่นี่นี่
ลื่นจะลื่นเปล่า
ต้องระวังนะย่าระวังระวัง มันช่วยเรามันช่วยเรา
เฮ้ยแดดออกแดดออกแล้วแดดออกแล้วทุกคนแดดออกแล้วทุกคน
มันช่วยแล้วข้าจะกระโดดมันช่วยรถ
แดดมาแดดมาแล้ว
มันช่วยรถ แล้วผมกระโดดเนี่ยนะ
ลื่นเปล่า
ไปอยู่ ขอบคุณมากเจ้ามาช่วยโอ้ย
ลองลื่นลองลื่นอาจารย์กูละ
ช่วยไปเลยนะข้าเป็นนะข้าเป็นคุณช่วยเจ้าเจ้าจะไปข้างหน้าก่อนเดี๋ยวตกกันหมดไม่ให้หรอก
อ่ะ หนึ่งสอง
อ่า
แล้วฉันจะไปยังไงต่อ
กระโดดมันกูไง
ฝากไว้ก่อน
อ่ะโยนมาโยนมา
สาม
อ๋อเนเวอร์เนเวอร์
เอาเล็กเอาไปเลย
มามา ไปแล้วเอาไปช่วยไปช่วยนะไปช่วย
ผมช่วยผมช่วยได้พี่นะ
หนึ่งสอง โอเคโอเคโอเคได้ได้ได้ มาข้ามมาไง ระวังระวังระวังกระโดดมันกูได้กระโดดมาเลยโดดพุ่งมาเลย โดดมา หนึ่งสองสาม โดด บ้าเปล่า ตัวเปล่าไม่มีอะไรแล้วโดดเลย
จะลื่นเปล่า
ไม่เลื่อนมาปุ๊บเลยตรงนี้มันมีที่ปุ่มก้ออยู่เห็นไหม โดดมาเลย
เสียวอ่ะ
โอ้ เร็วๆบุญช่วยรออยู่
เราเปียกน้ำดีกว่า
เออ ได้ดี บุญช่วยทุกคนครับมันอาศัยหิ้วกระเป๋าให้เองบอกพวกเราช้ามากพี่พี่ ผมรู้มันต้องคิดว่าพวกเราช้ามันก็เลยขอหิ้วกระเป๋าเองยายถือมันหิ้วเอง
ขอบคุณมากคุณช่วยขอบคุณมากครับ
ไป วันนี้ถือว่าผจญภัยเดินทางกับเจ้าตัวประหลาดหรือบุญช่วยหนึ่งวันเพื่อตามหาอัญมณีที่เจ้ากอลัมซ่อนไว้อยู่ที่
เป็นหนึ่งวันแล้วเป็นครั้งแรกด้วยนะอุ้ยไปได้ปะนะ
พูดถึงว่า
ไปได้เปล่า
ถ้ามันมาเองอ่ะ มันก็มาได้นะแต่มันกลัวคนอื่นจะมองไม่ดี
คิดว่ามันจะฮุบคนเดียวเลยนะ
มันไม่ค่อยไว้ใจมันก็เลยให้เรามาด้วยเพื่อเป็นยืนยันว่ามัน รู้ที่ซ่อนสมบัติของเจ้ากอลัมจริงๆ
ไป
โอเคโอเคโอเคได้รถตามมาตามมา
คนบรรยากาศดีมากทุกคนบอกเลย บรรยากาศดีจริงนะ
ได้ไหม
ไปได้บอกเลย
ไปดูก่อน โอ้
ได้ไหม
ได้ได้ได้มีน้ำระวังน้ำ
โอ้โห
พี่พี่ครับ ผมบอกเลยว่าผมกว่าได้แต่คลิปเนี่ยแต่แต่ เรื่องให้พี่ได้ดูนะมันลำบากแค่ไหนพี่ดูทั้งน้ำทั้งน้ำ โอ้
แล้วก็เรื่องความปลอดภัยก็ต้องมีนะ หนามน้ำแล้วก็ความลื่นความอะไรพวกเนี้ย
เราไม่สามารถไปทางบกได้เพราะว่าทางบกอะมันรก
แล้วก็ไกลกว่า
ไกลกว่ารกกว่า
อ้อมไกลกว่า
ถึงก็อาจจะมืดเลยพี่พี่มา ให้มึงช่วยไปได้ไหม ผมเวททางเราเต็มที่อะ
โหเปิดทางเราด้วย
มันแหวกทางให้เราเต็มที่พี่อยู่ดิ ไปมันหิ้วป่าให้เราเอง
ขอบคุณมากจริงเฮ้ยมันจะถึงหมดเล็กข้างหน้าแล้วปะ
ไกลไกลละ หมอสุดมันควรจะถึงแล้วเราเดินมาไกลมากนะ โอ้ ได้ ถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ ไม่รู้ว่า มารอบนี้เราจะเจออะไรหรือเปล่าหรือ
สวยมากยัง
เราประสบความสำเร็จอุ้ยสวยอะ เราไม่สามารถการันตีได้นะว่าเจ้าบุญช่วยจะเจอหรือว่าเราจะประสบความสำเร็จในการเดินทางครั้งนี้หรือเปล่า เพราะว่าเจ้าบุญช่วยก็
เดี๋ยวน้ำน้ำฝั่ง
นำยอกำนำบง พี่พี่ครับ เจ้าบุญช่วยก็ยังไม่รู้ว่า จะเจอหรือเปล่าพามาเพื่อจะมาดูว่าตรงนี้เจ้ากอลัมที่ที่เจ้ากอลัมเคยอยู่มันเป็นยังไงพี่
แต่ผมว่านะ เจ้าบุญช่วยน่าจะพอรู้ คร่าวๆแต่ว่าคุณจำมาที่กอลัมพาพวกกูมา เดินตามมันมาแล้วมาถ้ำสำรองมันเนี่ยมันมันก็ไม่บอกว่ามีมันเก็บอะไรไว้
มันรู้แค่ว่ามันบอกเอาแค่สร้อยมาซ่อนไว้
ใช่
แต่ความจริงแล้วเป็นยังไงเราไม่รู้เหมือนกัน
อย่างอื่นเราไม่รู้ว่ามันเก็บอะไรไปบ้าง
ไปเข้าไปเรามาช่วยนั่งรอเราละ
ไป
ยืนรอเราแล้วเรามาช่วยเราแป๊บนึง
โอ้ย เจ้าจะเข้ามาดูข้างในเหรอ พวกเราอะ
เราเข้าได้เปล่าช่องมันเล็กเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้ผมบอกรอนี่ก่อน
ไม่ให้เข้าเหรอ
ผมบอกรอนี่ก่อน เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อน ตั้งกล้องไว้
เข้าได้เหรอคนรู้
เรามาช่วย เจ้ามันช่วยน้องนอกด้วย
ว่าทุกคน ทุกคนแกแก
มึงอย่า โกหกเรานะเว้ย
ทุกคน ต้องช่วยผมจะเข้าไปคนเดียวเอาเข้าไปดูทุกคน ข้างในนี้ มันบอกว่าทางมันแคบ ต้องเข้าไปคนเดียวแล้วก็สะดวกกว่าถ้าเมื่อไหร่คนมันอึดอัดแล้วก็ทำให้เดินทางช้าลง เอาไงเดียวเรานั่งรอนี่เหรอ โอ้พี่
ใช่นะที่อันนี้นั่งคุยก่อน
สวยมากเลย โอเคช่วงที่รอผมจะนั่งคุยกันเล็กไปก่อน แล้วก็จะรอด้วยความใจเย็นนะเพราะว่าเจ้าบุญช่วยบอกว่า ให้เรารอข้างนอกอย่าไปไหนอย่าเร่งร้อนบางทีต้องใช้เวลาในการเข้าไปช่วงนี้มันไม่ใช่ง่ายๆนะทุกคน เป็นโพรงเล็กๆมันรูตุ่นทุกคนอารมณ์ประมาณนั้นนะ
มันจะไปหาว่าข้างในอ่ะ อยู่ที่ไหนมันซ่อนตรงไหนไว้
ใช่ ซึ่งวันนี้ผมก็ อยู่บริเวณ ด้านหน้าที่เป็นน้ำแบบรอบๆตัวผมนะ ถือว่าเป็นทริปที่สนุกมากๆคลิปนี้ได้ป่ะเล็ก น้ำน้ำเต้ากำลังบงน้ำออกนะน้ำจิ้มมือ โอเคเดี๋ยวขออินเสิร์ตบรรยากาศพี่ดูก่อนว่าเป็นไงบ้างรอบๆเราตอนนี้ พี่ๆครับ ตอนนี้ผมมายืนรอ บริเวณด้านหน้าทางเข้าของถ้ำเจ้ากอลัมนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าบุญช่วยจะออกมาตอนไหนหรือ จะเข้าไปถึงหรือยังจุดที่มันเข้าไปเอาดูของของเจ้ากอลัม ซึ่งเจ้าบุญช่วยบอกว่าที่มันรู้จักที่นี่ก็เพราะว่ามันเคยมากับองครักษ์ เคยมาดูความเป็นอยู่ของเจ้ากอลัมที่นี่ บอกเลยว่าที่นี่ไม่ธรรมดาพี่ มีความพิเศษมีความแปลกนะ น้ำผ่านสวยมาก ซึ่งผมเลยก็เคยมาเลยพี่เคยมาเจอองครักษ์เฮ้ยเคยมาเจอไอ้กอลัมที่นี่แล้วก็เพื่อนมัน โดนปิดชีพที่นี่ทุกคน นี่แหละคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เจ้ากอลัมเสียสติ ทำทำให้เจ้ากอลัมมาเป็นบ้าไปพี่เพราะว่าเจอเพื่อนตัวเองอะ โดนปิดชีพที่นี่ด้วยน้ำน้ำมือของไอ้ตัวประหลาดสีแดงทุกคน บอกเลยว่า ตรงนี้มีความทรงจำของเจ้ากอลัมเยอะพอสมควร แล้วก็ข้างใน ที่เจ้าบุญช่วยกำลังเข้าไป เป็นโพรงถ้ำข้างในที่ผมรู้มานะ จะเป็นเหมือน ถ้ำของคนป่าที่เราเคยไปหาบาลูลาซูแต่ตรงนี้อาจจะมีขนาดที่เล็กกว่า เก็บพวกของมีค่า แล้วก็ให้กอลัมอยู่แค่ตัวเดียวที่นี่นะ เจ้าบุญช่วย ถึงหรือยัง คงจะไม่ยินเสียงเราทุกคนตอนเนี้ยเพราะว่าข้างในอ่ะมันจะเงียบแล้วก็มีแต่เสียงน้ำที่ได้ยินนะ ไม่ได้ยินเสียงอย่างอื่นเลยนอกจากเสียงน้ำที่จะ ได้ยินผ่านถ้ำเข้าไป ช่องเล็กมาก เข้าไปข้างในจะเป็นทางเข้าเหมือนท่อระบายน้ำพี่เข้าไปก่อนถ้าผมรู้มานะ จะมีโพรงข้างในพี่ เราก็ไม่รู้ละเอียดนะเราแค่รู้คร่าวๆแค่นั้นเอง โอเค เดี๋ยวผมกับเล็กก็จะนั่งรอไปก่อน จนกว่าเจ้าบุญช่วยจะออกมา เจออัญมณีหรือเปล่าไม่รู้รอลุ้นกันตรงนี้ทุกคน พี เอฟ ซี รอลุ้นพร้อมกันนะครับผม
พี่พี่ครับ ผมก็ยัง วนเวียนอยู่กับหนามที่มันฝังอยู่ในนิ้วผมนะพี่พี่นะ
ตอนนี้เจ้าบุญช่วยก็ยังไม่ออกมา
เจ็บ มันเจ็บเจ็บ อืม
ได้ยัง
มันเฉือนเลยไม่เฉือนเลย
โบราณเขาว่า หนามยอกต้องเอาหนามบ่ง
ผมเชื่อว่าเจ้าบุญช่วยอ่ะมันคงไม่โกหกเราละ เพราะว่ามันบอกว่า เข้าได้คนเดียวแล้วก็มันแคบมากทางไปมันต้องเอียงตัวเข้าไปอย่างเงี้ย
ยิ่งไปหลายคน
ตะแคงตัวเข้าไปใช่
ยิ่งไปหลายคนทำให้การเดินทางยิ่งช้าลง สู้ไปคนเดียวดีกว่าใช่ต้องแย่งอากาศหายใจกันก็ไม่ไหว
หายใจลำบากด้วยเขาบอก
ตอนนี้ก็ได้ภาวนาให้มันปลอดภัยแล้วก็ให้มันออกมาหาเราอย่างแบบปกติไม่มีอะไรทำให้มันต้องเจ็บตัวนะ แต่เชื่อไปแล้วมันไม่โกหกหรอกแล้วมันก็ไม่กล้าโกหกด้วย อุ้ยแดดออกแล้วทุกคนดูดิแสงมาเลยอะ
ไม่มีหมอกครับ
ทุกคนครับยังมีหมอกเลย
วันนี้เจ้าบุญช่วยไม่ใส่สร้อยนี่นะ ไม่รู้ว่ามันเก็บไว้นู่นหรือเปล่ามันไม่อยากเอามา
เพราะว่ามันไม่อยาก
ผมเพิ่งสังเกตนะมันไม่ใส่สร้อยนะ
เป็นเพราะมันไม่อยากให้ใครรู้หรอกมันที่แบบ
อืม
มันที่เราเลย ก็แปลกๆน่าคิดนะทำไมถึงไม่ใส่สร้อยกลัวคนลับแลรู้หรือเปล่า
อืม
หรือ เป็นช่วงที่มันกำลังพักผ่อน หรือเปล่ามันไม่อยากให้คนรบกวนหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าตอนนี้มันกำลังออกมาพักที่ ที่ของมัน ไม่ได้อยู่เมืองลับแล ต้องรอเฮ้ยเล็กมาแล้วจะมาช่วยทุกคนจะมาช่วยมาแล้วเจอไหม
เป็นไงบ้าง
ได้ไหมจะมาช่วย เจออะไรไหม ไม่มีเลยเหรอ
แสดงว่า ไว้ที่อื่น
ไม่มีใช่ไหมชัวร์ใช่ไหม เขาไปลึกไหมอ่ะ
แสดงว่า กอล่ามันต้องมีที่เก็บอีก ในป่าลึกแน่เลย
อ๋อ เจ้าบุญช่วยบอกว่ามันยังมีที่หนึ่งที่มันไกลมากๆเอาไงดีอะเจ้าบุญช่วยเอาไงต่ออะ
พวกเราไปไหวแล้วมันใช้เวลาเดินทางนานไหม
อ๋อสองวันเลยเหรอพระเจ้า
ส่งมาแล้วสัมภาระไม่เตรียมมาเลย
สองวันนี้วันนี้ไม่ได้เตรียมมาเผื่อพวกเรากลับมาแค่วันนี้วันเดียวแล้วก็กลับบ้าน
เอางี้ไหม วันนี้เราหยุดก่อน เดี๋ยว เราค่อยว่ากันว่าจะไปที่ตอนไหนแล้วก็เตรียมของให้พร้อม
ตามนั้นนะ
ได้ ว่านะ ตอนนี้ วันนี้อาจจะ <coughs> ยังไปต่อไม่ได้เพราะว่า
จริง
ตอนนี้เจ้าบุญช่วยมัน เข้าไปดูแล้วหาไม่เจอ
อืม
เข้าไปดูทุกทุกซอกทุกมุมแล้ว แต่ จะมีอีกหนึ่งที่ ที่มันจะพาไป คือในป่าลึกดิบชื้น จะเป็นสายน้ำแบบเล็กๆแล้วก็จะเจอ ต้นไม้ใหญ่ๆเยอะๆ ตรงนั้นน่ะ เจ้าบุญช่วยไปเก็บไว้
ว่าไงนะ
แสดงว่ายาย มันบอกว่าอยู่ตรงต้นไม้ ใหญ่ๆรากไม้สวยๆ
ใช่เหรอถ้าอยากจะมันช่วย
มันเก็บ ได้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 
บอกเลยนะ
เดี๋ยวมันขอตัวกลับไปพักก่อน เราก็ไปหามันว่าเดินทางวันไหนดี
โอเคค่อยว่ากันเดี๋ยวเราไปหาเราไปหาเองที่เดิมนะไปพักเองแล้วก็ค่อยว่ากันจะวางแผนไหม เรากลับก่อนไหมแล้วค่อยเราเราค่อยกลับตาม โอเค
ได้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 
เจอกัน
ได้ แสดงว่า มันเก็บตรงต้นไม้รากไม้ใหญ่ๆอ่ะมึงจำได้ป่ะที่เราเคยเจอ ชายปริศนานั่งเฝ้าอยู่ แล้วก็
ใช่เหรอวะ
เออเหมือนกับว่ามีการเฝ้าที่ให้กอลัมน์อีกทีไง มันทำที่แบบว่าดูแบบว่าไม่น่าเป็นที่เก็บอ่ะ
งั้นเราต้องไปลองดู
แล้วก็
ไม่แน่
กูว่ามันฝังอยู่ใต้รากเนี่ยไม้แน่ๆเลย
เออก็น่าคิดนะเพราะว่า สิ่งที่ปลอดภัยที่สุดเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดก็ได้
ตรงเนี้ยมันคิดว่าคงจะใครก็รู้ ว่าของล้ำค่าอยู่ในนี้ แต่ใครจะไปรู้ว่าว่าใต้รากไม้อะมันจะเก็บของไว้อยู่ถูกไหม
ใช่ตอนนี้เจ้ามันช่วย
ต้องไปดูนะ
เจ้ามันช่วยกลับไปแล้วทุกคนนะเหมือนจะกลับไปพักผ่อนก่อนเพราะว่าผมกลับกันถูกก็เลยบอกขอกลับก่อน ไม่เป็นไรทุกคนผมเลยก็กำลังวางแผนคิดอยู่ว่าจะไปจุดที่เล็กเคยบอกว่าเจอชายปริศนาใช่ไหม นั่งเฝ้าอยู่เฝ้าอยู่ตรงรากไม้สักดีสักที่หนึ่งในป่าพี่
เป็นต้นไม้ใหญ่
ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าที่ไหน
ต้นไม้ขนาดใหญ่ เจ้าผู้ช่วยบอกมานะ
เดี๋ยวก็รู้ถ้าเราไปถึงจุดนั้นนะว่ามันมีหรือไม่มีพี่ครับ วันนี้ถือว่าไม่เป็นไรเราได้มาที่นี่แต่ไม่เจออัญมณีที่ที่เจ้าบุญช่วยพูดถึงแต่ วันหนึ่งต้องเจอไม่วันนี้ก็วันหน้า ไม่วันหน้าก็วันต่อไปพี่เราจะหาจนเจอนะเพราะว่าอัญมณีที่เจ้าบุญช่วยพูดถึงอ่ะเป็นสิ่งมีค่าที่ พระราชาไว้ใจให้เจ้ากอลัมปกป้องรักษาไว้ซึ่งตอนนี้มันโดนปรับพฤติกรรมอยู่ ไม่รู้ว่าอัญมณีที่มันเก็บรักษายังอยู่จริงหรือเปล่าหรือว่า อาจจะไม่อยู่แล้วมันอาจจะให้คนอื่นไปแล้วก็ได้ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อน นะ ทุกคนโอเคเราขอ นั่งพักก่อนแป๊บนึงก่อนค่อยกลับเพราะว่า เรากลับถูกแล้วก็คิดว่าคงวันนี้ถ้ากลับถึงบ้านคงจะไม่มืดมากเท่าไหร่ โอเคนั่งพักก่อนอะไรกัน ทุกคนครับ เหมือนฝนจะตกหรือเปล่า อยู่ฟ้าครึ้มมาเฉยทุกคน แล้ว
เดี๋ยวกลับจากนี้ไป พรุ่งนี้เราจะไปนัดกับไอ้เจ้าตัวบุญช่วยเจ้าตัวประหลาดนะ ว่า เราจะ ไปวันไหนดี
จะแพ็คของรอ
จัดของรอแล้วก็ดูสภาพอากาศด้วย เพราะตอนไอ้ทางที่จะไปเนี่ยมันเป็นทางขึ้นเขาลงห้วย เดินทางลำบากมากต้องระวังระวังเลยอะ
เป็นป่าดิบชื้นที่ค่อนข้างจะมืดทึบแต่ไม่ค่อยมีแสงเข้า
เดินไม่ถูกก็หลงทางอะ
ต้องระวังและอย่างไม่รู้ว่าเคยมีประวัติที่ไม่ดีบ้างหรือเปล่า
ใช่
เช่นพวกสมิงหรือพวกหมอผีต่างๆที่มันอาศัยอยู่ในป่าลึกเงี้ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยนะ อย่างไรก็มีบุญช่วยไปก็อุ่นใจนะ มันก็สามารถช่วยเราได้ แล้วก็ที่สำคัญเราต้องอย่าลืมของศักดิ์สิทธิ์ออกไปเช่นนางกระติกมีดอาคมรวมทั้งของมีค่าของเอ่อคนลับแลที่ให้มา ปลอดภัยกว่า โอเค กลับละทุกคนนั่งพักกันเรียบร้อยแล้วคนนี้ก็สรุปแล้วเดี๋ยวจะไปหาบุญช่วยแล้วไปหาอัญมณีกันต่อ วันนี้ถือว่าเราไม่เจอนะ
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรค่อยไปหาใหม่ เดินทางกลับบ้านกันทุกคนนะ ไว้พี่เอฟซี
บุญช่วย
พบกันคลิปหน้าทุกคนขอบคุณพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมที่
บุญช่วยมันก็มันก็ช่วยได้เต็มที่แหละ
อืมบุญช่วยช่วยเต็มที่ละ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ support เรา กดไลค์กดแชร์ให้ทีนะทุกคนนะ เราจะลงคลิปให้ดูต่อแล้วก็จะ เก็บเรื่องราวระหว่างทางต่างมาให้พี่ได้รู้จักได้ได้เห็นตัวตนเราให้แท้จริงทุกคน
เดี๋ยวตามหาอัญมณีให้เจอพี่พี่เอฟซี
ใช่
ได้เห็นได้รู้กับเราด้วยว่าเป็นยังไงบ้างเราก็อยากรู้เหมือนกันเราก็อยากเห็นเหมือนกันว่ามันสวยงามแค่ไหนพี่
ใช่
ไปเลย
กลับบ้านกันครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย